ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมกดติดตามช่องคาคารอต FF ด้วยนะครับหรือว่าช่องพี่คารอต CH นะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านพี่เบนซ์ของเราเลยนะครับนะก็จะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับไฮไลท์นะครับนะในเกม Free Fire นะครับนะสอนลุกนั่งยิงนะครับยิงแบบ pro player นะครับหรือว่าเส้นทางสู่ heroic มีมากมายเลยสำหรับช่องนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครติดตามนะครับพี่จะแจก item code ให้นะครับใครที่ไม่ติดตามพี่จะไปแจกให้นะครับในช่องใต้คลิปนี้เลยนะครับ
PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ID เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับนะมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะอยู่กับผมนะครับนะกับรายการนะครับผมนะ God Gamer C นะครับผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็อยู่กับพี่คนเดิมนะครับนะแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็นะครับนะสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire ทุกคนก่อนนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะพี่จะมาแจกเป็นหน้า item code ให้นะครับสำหรับ FC นะครับนะแล้วก็เป็นทางด้านนะครับบัตร Garena Shell นะครับนะก็จะอยู่ต้นคลิปนี้เลยนะครับนะพี่แจกให้เหมือนเดิมนะครับ150 บาทนะครับก็จะตกมูลค่านะครับก็150 บาทแหละแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันได้กี่บาทนะครับนะมันไม่ได้กี่บาทหรอกมันได้กี่เพชรผมก็ไม่รู้นะครับนะแต่ผมแจก150 บาทไม่รู้มันได้เท่าไหร่นะครับนะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาอัปเดต Garena Free Fire นะครับก็อัปเดตก็ประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมก็เปิดแลบข้างนะครับแล้วก็เป็นบุกพลัง item แล้วก็กิจกรรมฮิมานาซึรินะครับเทศกาลวันเด็กนะครับแล้วก็โปรเติมเพชรนะครับแล้วก็ภารกิจประจำวันอะไรก็แล้วแต่นะสำหรับกิจกรรมก็ประมาณนี้เลยนะครับนะก็กดรับมาได้เลยนะถ้ามันขึ้นเนี้ยก็กดรับมาได้เลยนะครับไม่ต้องไปอะไรมันมากนะครับนะ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนะครับผมนะก็จะมาไวจบไวนิดนึงนะครับนะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับนะพี่จะมาแจกเป็นด้าน ตัวละครนะครับนะพี่จะแจกเป็นด้านตัวละครนะครับ พี่จะแจกเป็นด้านตัวละครเลยนะครับนะเป็นทางด้านตัว A Lock นี่เลยที่พี่ใช้อยู่นะครับนะก็จะเป็นทางด้านตัวนี้นะครับนะพี่จะแจกให้หนึ่งรางวัลนะพี่จะแจกให้1รางวัลสำหรับ A Lock นี้พี่จะแจกให้1รางวัลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ใครนะครับนะที่สามารถเนี่ย ที่สามารถได้กับพี่เนี่ยก็อย่าลืมนะครับนะมาคอมเมนต์ด้วยนะครับนะก็พี่จะแจกให้นะตัว A ล็อกนี่นะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะพี่แจกให้เลยนะ1คนนะครับแล้วก็ อย่าลืมมากดติดตามช่องที่พี่บอกด้วยนะเป็นช่องคาคารอตนะครับนะคาคารอต FF หรือว่าคาคารอต CH นั่นแหละเขาก็แยกมาทำช่องเป็นทางด้านไฮไลท์นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกเลยนะครับเป็นทางด้าน item code skin ปืนลูกซองไฟนะครับนะพี่จะแจกให้นะครับผม เป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนะพี่จะแจกให้นะครับ5รางวัลเท่านั้นพี่จะแจกให้5รางวัลนะครับผมนะก็รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่หาก่อน ประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับในหน้า skin ปืน M1014 Underground Hound หรือว่า skin ปืนลูกซองไฟนะครับค่าสถานะข้างปืนนะครับ R damage 2นะครับอัตราการยิงลด1และ magazine เพิ่ม1นะครับนะก็จะเป็นทางด้านลูกซองไฟนี้เลยหรือว่า M1014 Underground Hound นะครับผมนะก็ใครที่อยากจะได้นะครับนะก็ทำตามกติกาใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับนะก็เดี๋ยวพี่จะบอกด้วยนะกติกาคืออะไรนะครับสำหรับคนที่อยากฟังคลิปนะครับผมนะกติกาที่1เลยนะครับนะเมน UID เมน Facebook เมนเหตุผลนะครับนะกติกาที่2คือเข้าร่วมกลุ่มใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับนะกติกาที่ เฮ้ยแป๊บนึงนะพี่มั่วละ นะครับนะกติกาแรกคือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งกติกาที่2คือเมน UID เมน Facebook เมนเหตุผลนะครับกติกาที่3คือเข้าร่วมกลุ่มใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้กติกาที่4คือดูคลิปนี้ให้จบนะครับกติกาที่5คือกดติดตามช่องคาคารอต FF นะครับนะกดติดตามไว้ซะนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะโอ้โหเวลาพี่จะขึ้นแดงก็ชวนกันมาจ้างนะครับนะก็ประมาณนี้เลยเมื่อวานพี่ก็น่าจะได3นะวันนี้พี่ก็ขึ้นมาได4แล้วแหละนะก็จะแดงแล้วขาดอีกประมาณ67แต้มนะครับผมนะก็67แต้มให้ขึ้นแดงแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะถ้าใครอยากให้พี่ทำไฮไลท์นะครับสามารถบอกกันได้นะครับผมนะใครจะ add มาก็ add มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ รับให้นะสำหรับ FC นะก็พี่จะรับให้นะครับก็เดี๋ยวพี่จะจัดไปเลยนะครับสำหรับคนที่ทำตามกติกาพี่จะจัดให้น้องไปเลยนะครับนะพี่จะจัดให้5คนเท่านั้นนะครับนะ10กล่องนะครับ600เพชรจัดไปเลยนะครับผมนะพี่จะจัดให้นะครับสำหรับคนดูที่ทำตามกติกาพี่จะจัดให้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กระดิ่งนะครับนะเพื่อไม่พลาดข่าวสารในการแจ้งเตือนคลิปต่างๆอีกมากมายนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะบ๊ายบาย กิจกรรมฉลองปิดเทอมลุ้นรางวัลมากกว่า 10,000 บาทเลยนะครับนะก็กิจกรรมนี้นะครับนะก็จะอยู่ในลิงก์นะครับที่พี่ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับนะเขาก็จะแจกนะครับสำหรับเว็บเพย์โซนก็จะแจกเป็นด้านหูฟังแล้วก็บัตรเติมเงินสด TrueMoney 1,000 บาทจำนวน 5 รางวัลแล้วก็แจก point ในเว็บเพย์โซนนะครับนะจำนวน 100 point นะครับ30 รางวัลนะครับกติกาง่ายมากนะครับเพียงแค่กดลิงก์ที่พี่บอกใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะบอกกติการายละเอียดหมดเลยนะครับ ก่อนแรกเลยนะครับนะสำหรับเว็บ Payzone นะครับผมนะสำหรับใครที่จะสุ่มรางวัลหรือเติมเกมนะครับผมนะง่ายๆเลย ก่อนแรกเลยนะครับ ที่จะทำรายการนะต้องสมัครสมาชิกก่อนเลยครับผม กดสมัครสมาชิกเลยครับผมนะกดสมัครสมาชิกเสร็จแล้วใครจะใส่สมัครสมาชิก username หรือรหัสผ่าน password ก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะเป็นสมัครสมาชิกด้วย Facebook แล้วกันนะผมนะมันง่ายดีนะครับผมนะ ก็เข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วใช่ไหมครับผมนะวิธีการเติมเงินหรือเติม point นะครับผมนะกดที่เติมเงินเลยนะครับ กดที่เติมเงินเสร็จแล้วใช่ไหมครับนะจะมีช่องทางการเติมเงินด้วย True Money Wallet และ True Money นะครับหรือบัตรเงินสด True Money แล้วก็ธนาคารแล้วก็พร้อมเพย์นะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น True Money Wallet ละกันผม กด True Money Wallet เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมนะก็จะเป็นเบอร์ Wallet ของเว็บเลยนะครับนะก็สามารถเอาเบอร์นี้นะครับไปโอนเงินเลยนะครับจำนวนที่ต้องการนะครับนะแล้วก็ใส่เลขอ้างอิงครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ ว่าเลขอ้างอิงอยู่ตรงไหนนะครับนะ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นเลขอ้างอิงนะครับ เราก็กรอกไปเลยนะครับนะกรอกเสร็จแล้วใช่ไหมครับนะจะมีเลขนะครับ แสดงความปลอดภัยนะครับนะ ใส่ตามเขาเลยนะครับผม ใส่ตามเลยครับ จากนั้นนะครับผมนะกดยืนยันทำการรายการนะผมนะกดเลยครับ นี่เลยนะครับนะก็ทำรายการสำเร็จแล้วนะครับ ผมนะจากนั้นนะครับผมนะสำหรับคนที่จะไปสุ่มนะครับนะก็สามารถเลือกที่หน้าแรกเลยนะครับผมนะก็กดสุ่มรางวัลนะครับผม จะมีเกมให้สุ่มนะครับ Lucky Spin บัตรเติมเกมและ Lucky Spin Item Code แล้วก็ Lucky Spin สุ่มบัตร Garena Shell นะครับนะก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะเลือกอัน1อัน2นะครับผมเริ่มอัน2ก่อนละกันนะครับผม นี่เลยนะครับสุ่มบัตร Garena Shell นะครับผมนะกดเริ่มการสุ่มครั้งที่1เลยครับ ได้2 point นะครับผมนะครั้งต่อไปเริ่มเลยครับผม
Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money.
เอ้ยนี่เลยนะครับผมนะได้แบบ Garena Shell 750 Shell แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวไปอีกเลยครับผม ไม่ได้รับรางวัลนะครับผมนะเดี๋ยวไปต่อครับผม ไปต่อเลยครับ ได้4เครดิตนะผมนะก็เดี๋ยวไปต่อเลย ไปต่อเลยครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนเกมบ้างนะครับผมนะเราได้70 เชลแล้วนะครับผมเอ้ยไม่ใช่70เชลนะครับผมนะ750เชลเลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปเกมถัดไปเลยนะครับผม เกมถัดไปจะเป็นเกม Lucky Spin นะครับผมนะก็เป็นเกมนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมนะ ในตรงนี้เลยนะครับนะ Lucky Spin บัตรเติมเกมนะครับผมนะกดเข้าไปเลยนะครับนะแล้วก็รอครับผมแล้วก็กดสุ่มเลยครับ โอ้โหเกือบได้บัตรพันครับผม เดี๋ยวเราไปต่อเลยครับผม ไม่ได้รับรางวัลนะผมไปต่อเลย โอเคครับผมนะก็ นี่นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะซื้อบัตร Garena Shell เติมให้คนดูเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะซื้อแจกด้วยนะครับผมนะว่าเติมได้จริงหรือเปล่านะครับนะกดที่ Garena เลยนะครับผมนะกด Garena เสร็จนะครับผมนะเลือกจำนวนนะครับเดี๋ยวผมจะเลือก75 เชลนะครับผมนะคือ 50 บาทนะครับผมนะก็กดยืนเงินยืนซื้อเลยนะครับนะก็สามารถเติมได้จริงนะครับผมนะจากนั้นนะครับกดที่กล่องจดหมายเลยนะครับผมกดกล่องจดหมายเสร็จใช่ไหมครับผมนะก็มันจะมีรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะแจกนะครับผมนะก็รายละเอียดอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ใครที่อยากจะร่วมสนุกได้บัตร Garena แบบผมฟรีๆนะครับนะก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ Payzone นะครับนะสามารถรับได้เลยนะครับนะ50นะครับบัตรทู50นะครับสามารถรับได้เลยนะครับ3คนเลยนะครับนะก็ใครที่ไม่อยากพลาดนะครับนะต้องชมคลิปนี้นะครับนะแล้วก็สามารถไปใช้บริการได้เลยนะครับนะสำหรับเว็บ Payzone นะครับนะใช้ได้จริงนะครับไม่หลอกลวงไม่เกรียนแน่นอนเลยนะ